ติดตามผลมะม่วงสายพันธุ์ดีในสวนหลังบ้านของข้าพเจ้า ช่วงวันที่ 2 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2565 ข้าพเจ้าได้เสาะหามะม่วงพันธุ์ดีหลายสายพันธุ์ มาปลูกบนพื้นที่ข้างบ้านและหลังบ้าน เวลาผ่านไป1 ปีเต็มๆ กิ่งพันธุ์มะม่วงดังกล่าวเจริญเติบโตเป็นที่น่าพอใจ มันเดือน 9 เป็นมะม่วงอีกสายพันธุ์หนึ่งที่นำมาปลูกไว้เพื่อรับประทาน ดูการเจริญเติบโตแล้ว อีกไม่นานคงให้ผลผลิตแน่นอน น้ำดอกไม้สีม่วง นี่ก็โตไวเหมือนกัน ต้องคอยตัดยอดเพื่อคุมมิให้สูงไปกว่านี้ และต้องการให้มะม่วงขยายส่งพุ่ม แดงจักรพรรดิและงาช้างแดง สองสายพันธุ์นี้ก็โตไวเช่นกัน เพียงปีเดียวก็สูงถึงขนาดนี้ คาดว่าอีกประมาณ2 ปี ก็จะได้ทานผลผลิตอย่างแน่นอนแขกขายตึก นี่ก็เป็นมะม่วงอีกสายพันธุ์หนึ่ง แค่ฟังชื่อแล้วก็คงจะไม่ผิดหวัง ก็คาดว่าอีกประมาณราวๆ2 ปี หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ ข้าพเจ้าก็จะมีมะม่วงสายพันธุ์นี้เอาไว้รับประทานเช่นกัน เมล็ดส้มโอ ส้มเกลี้ยง และมะม่วงโชคอนันต์ เจริญเติบโตอยู่ในถังพลาสติกใบนี้ เป้าหมายของข้าพเจ้าก็คือต้องการใช้เป็นต้นตอสำหรับเสียบยอดพันธุ์ดีในกาลต่อไป ของกิน ปลูกมันไปเถอะไม่เสียหายอะไรหรอก เพราะคนต้องกิน เหลือกินก็แบ่งเพื่อนบ้าน หรือไม่ก็ขาย นี่คือวาทกรรมของลุงสมาน เพื่อนบ้านของข้าพเจ้าได้กล่าวเอาไว้